รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หมายแรกฟาวครับ เดี๋ยวไปดูหมายที่สองกันครับ นี่ทุกคน เจอแล้วครับ
กันกันนะปุ่น
เจอแล้วครับทุกคน
มาเร็วประมาณอ่ะขึ้นมา
มาครับทุกคน ลงมาใส่ในหม้อครับทุกคนว้าว น่ากินเลยครับ ขนาดยังไม่ได้คนนะครับทุกคนกลิ่นหอมมากเลย ช่วยกันทำเสร็จครับ ช่วยกันหาช่วยกันทำเดี๋ยวคนนี้ก็ จะช่วยกันกินแล้วครับ โยสวัสดีครับมาพบกับผมช่องจิ๊กโก๋ฟิชชิ่งครับ วันนี้ผมก็มีโอกาส มายามปลาซะแงะกับลุงหนวดครับวันนี้เนื่องจากเมื่อวานลุงหนวดว่างงานตอนบ่ายครับมาใส่ไว้แล้วก็วันนี้ลุงหนวดโทรหาผมนะครับชวนมายามปลาซะแงะเดี๋ยวไปถามลุงหนวดกันว่าวันนี้เมื่อวานลุงหนวดใส่ไว้กี่หมายนะครับแล้วก็กี่รูนะครับผมสวัสดีครับลุงหนวด
ครับผมสวัสดีครับผม
ว่าลุงหนวดใส่ไว้กี่หมายครับ
ลุงหนวดใส่ไว้อยู่5 หมายนะครับผมวันนี้มา ช่วยลุงหนวดลุ้นด้วยนะครับว่าจะหมานไหมหลังจากไม่ได้ใส่มานานหลายเดือนแล้วนะครับ
เป็นกำลังใจให้
ช่วยเป็นกำลังใจลุงหนวดด้วยนะครับผม
ลุงหนวดด้วยครับแล้วก็ก่อนจะไปชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจิ๊กโก๋ฟิชชิ่งนะครับ หายไปนานแล้วครับลุงหนวดใส่ไว้ทั้งหมด5 คันนะครับ2 หมาย5 คันครับเดี๋ยวไป เจอกันอีกทีหน้าหมายครับขออนุญาต เดินทางครับ เอาละครับตอนนี้ทุกคน ผมกับลุงหนวดได้เดินทางมาถึงหมายแรกนะครับ ที่ลุงหนวดได้ใส่ไว้นะครับ หมายนี้หมายแรก1รูครับหนึ่งหลังนะครับ ลุงหนวดเข้าไปทำการยามดูแล้วครับหมายที่2 4 หลังนะครับหมายแรก1 หลังบรรยากาศดีมากครับตอนนี้ก็เป็นเวลา เที่ยงนะครับ ฟ้าครึ้มเลยครับ ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่าครับทุกคน บรรยากาศดีจริงๆครับวันนี้สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวไปชมลุงหนวดกันครับสายยาวจริงๆครับทุกคน สายยาวมากเลยครับ ดึงขึ้นมาเรื่อยๆครับ หมายแรกฟาวครับ เดี๋ยวไปดูหมายที่สองกันครับ ลากออกมาเลยครับลุงหนวดบอกว่าเอาไว้ในรูลึกมากเลยนะครับ ลากออกมาอยู่ข้างนอกไม่รู้ว่าปลาอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไป เดินทางไปยังหมาย ที่สองกันครับทุกคน บรรยากาศวิวสวยๆครับทุกคน อากาศกำลัง ฟ้ากำลังครึ้มครับ กำลังเดินทาง ไปหมายที่สองกันครับผมกับลุงหนวด มาถึงหมายที่สองกันแล้วครับทุกคน หรือว่าหมายที่สองแล้ว ลุงหนวดก็วางสัมภาระอะไรเรียบร้อยแล้วกำลังจะเดินทางไปยัง รูที่ลุงหนวดใส่ไว้นะครับผม เดี๋ยวเราตามลุงหนวดไป กันครับผม ลุงหนวดกำลังดึงครับ ไม่รู้ว่าปลากินหรือว่าติดนะครับ ครับลุงหนวดไปดู รูสุดท้ายครับทุกคน เป็นกำลังใจให้ผมและก็ลุงหนวดด้วยนะครับ ว่า วันนี้เราจะหมานกันไหมครับ หลังจากที่ ไม่ได้ใส่กันมา สักพักแล้วนะครับ ลุงหนวดบอกว่าเจอตัวครับ ผมเลยลุยข้ามน้ำมาครับ เดี๋ยวนะครับสักครู่นะครับ ลุงหนวดบอกว่า
มากับละถ้วยเฮ้ยไปออกมาแท้
เจอตัวครับ
อ่ะหัวพูดแล้วพูด
ดึงเข้าไปแล้วครับ เราดึงแล้วออกมาแล้วครับ นี่ทุกคน เจอแล้วครับ
จัดขึ้นมาพูด
เจอแล้วครับทุกคน
มาเร็วประมาณอ่ะขึ้นมาพูด
มาครับทุกคน
ขึ้นเลย เอาพุ่นจะพุ่นผม กูซ้ายนั่นเอง
มาครับ โอ้ โห มาแล้วทุกคน จากที่หายไปนานแล้วครับลุงหนวดของเราครับสมฉายาเหมือนเดิมครับไม่ทำให้ผิดหวังครับ
มา
ครับ
ไปซ้ายมันเลย
มา นี่ครับ
ครับคุณเดินเลาะลงไปนู่นเลยฮะหาถุงปลาเลยฮะ เดี๋ยวขึ้นมาหาผมมาใส่ถุงก่อน เหลืออีก
นี่ครับทุกคน มานะครับ ประมาณโลกว่าๆครับ สุดยอดครับ สองคันนะครับทุกคน ลุงหนวดยังหาไม่เจอครับของนายช่างที่ใส่ไว้มาใส่พร้อมกับลุงหนวดครับแต่อย่างน้อยก็ลุงหนวดครับโอ้สุดยอดครับ ไม่ธรรมดาครับ ไม่ป่ามโอ้2 โลแค่แถวอย่างถึง5
โอ้ไป
โลกว่าๆครับลุงหนวดแต่ตัวใหญ่เหมือนกันครับ เดี๋ยวผมจะเอาปลาไปเก็บก่อนครับแล้วจะขึ้นมาหาลุงหนวดครับลุงหนวดจะหาอีก2หลังที่เหลือที่หาไม่เจอครับแต่วันนี้ก็ ไม่ป่ามครับทุกคนมีผลงานมาให้ครับสุดยอดครับผมเดี๋ยวเจอกันอีกทีครับเดี๋ยวไปหาลุงหนวดกันต่อครับตอนนี้ผมก็เอาปลามาใส่ ถุงปลาไว้เป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวผมไปหาลุงหนวดอีกทีนะครับเพราะว่าลุงหนวด กำลังหา อีก2 คัน 3 คันที่ยังหาไม่เจอนะครับเดี๋ยวไป ดูลุงหนวดกันครับผม อย่างน้อยก็มีผลงานครับทุกคนตอนนี้ก็2 แต้มนะครับ ที่เรียบร้อย ธรรมดาครับลุงหนวด ไม่ได้หากันมาครับลุงหนวด ออกมาแล้วครับอีก2 คันครับไม่เจอครับ
พอได้กิน
อย่างน้อยก็พอได้กินครับลุงหนวดบอก หมาครับ ผมฉายาครับลุงหนวดไม่ทำให้ผิดหวังครับ5 รูครับ2 แต้มครับ สุดยอดครับยกนิ้วให้จริงๆครับ ผ่านครับ เดี๋ยวผมขอเตรียมตัวเก็บ สัมภาระกันนะครับลุงหนวดครับสุดยอดครับ เก็บสัมภาระอะไรกันเรียบร้อยเดี๋ยว เก็บอะไรเดี๋ยว
หมดแล้วครับ
เชิญครับ
หมดแล้วเหลือหมดแล้ว
มีอีก2 คันครับไม่ติดครับ ทำกันหมดแล้วครับ ครับทุกคนครับวันนี้ หลังจากที่ไม่ได้หาปลาซะแงะมานานครับ ลุงหนวดก็เอาผลงานมาโชว์อยู่2 แต้มครับวันนี้ครับ
สองแต้มพอได้กินนะครับผม ขอบคุณ FC ทุกๆคนนะครับที่ช่วยเป็นกำลังใจให้ทีมงานจิ๊กโก๋ฟิชชิ่งและลุงหนวดนะครับผมวันนี้ก็ไม่ทำให้ FC ผิดหวังนะครับจัดไป2 แต้ม พอได้กินครับผมพอได้กิน
ใครที่ชอบผลงานนี้ครับลุงหนวดครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจิ๊กโก๋ฟิชชิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงหนวดแล้วก็ผมแล้วก็ทีมงาน ครับหลังจาก ไปหาปลาเสร็จนะครับมาลองชั่งดูมีอยู่ กิโลเก้า เนาะ
ครับ
มีอยู่กิโล9 ขีดนะครับ1 กิโล 9 ขีด ครับตอนนี้ครับ ลุงหนวดก็ กำลังเตรียมเครื่องรอครับใส่อะไรบ้างครับลุงหนวดอุปกรณ์
ข่าตะไคร้
วัสดุ
ใบมะกรูด เม็ดผักชี พริกแห้ง กะปิ แล้วก็ขมิ้นผงนิดนึงนะครับ
โขลกให้เข้ากันนะครับ วันนี้เมนูที่จะทำเป็นเมนูอะไรนะเมื่อกี้ไอ้ นายช่างบอก
ก็คล้ายๆไอ้แกงเรียกง่ายๆคือไอ้แกงป่าเลยนะฮะ
คล้ายๆแกงป่านะครับ
ผมแกงป่าครับ
แกงป่า โอ้ เสียดายครับวันนี้นายช่างไม่ได้พยายามด้วยครับ
เดี๋ยววันนี้
ไปติดธุระกลับบ้านแม่เสลียงนะครับเพิ่งกลับมาตอนเย็น แต่ก็ยังได้กินนะครับวันนี้ยังดีครับลุงหนวดเอาผลงานมาฝากอยู่ครับ เดี๋ยวขอ เตรียมอะไรให้เรียบร้อยอีกทีนะครับ ครับหลังจาก เตรียมเครื่องปรุงเสร็จหั่นปลาเสร็จเรียบร้อยครับลุงหนวดก็ทำการ ตั้งหม้อนะครับ ใส่น้ำมันหน่อยนะครับ ตั้งหม้อเปิดแก๊ส
ถ้าเป็นนั้นเดี๋ยวได้สองสัตว์ เอ๊ะบอกให้กัน
ตอนนี้เปลี่ยนสถานที่ทำกินนะครับเนื่องจากเชฟเก่งของเรา ติดภารกิจต่างจังหวัด
นี่เป็นที่ทำงานนะครับผม
อันนี้เป็นบริเวณที่ทำงานลุงหนวด นะครับ
ครับเชฟติดภารกิจน้องมดก็ติดภารกิจ
น้องมดชวนมา
น่าจะอยู่บนดอยนะครับทักไปไม่ตอบ
น่าจะอยู่บนดอย เดี๋ยวว่างๆจะชวนน้องมดมาอีกนะครับแต่ช่วงนี้น้องมดติดถ่ายงานบนดอยครับ
ชัดๆนะ ช้อน ใส่ไว้ก่อน หาอะไรฉวักว่าเอาฟ้าอ่ะ มันแค่หาคุ้มไม่คุ้มมาแห่งสุก
น้องคุ้มแน่
มันเหมือนไอ้โลดเจกาแค่ก็เราก็โลดเจกาแค่ก็แบบ
ลุงหนวดบอกคันนะไปเอาปลาวันนี้
พยายามเบ็ด หลังที่สองให้มันติดกลางน้ำครับมันเป็นในตอไม้
ตัวที่สอง
ไม่
นี่ผม ลุงหนวดลงไปดำคนเดียวครับผมพอดีผมเอาปลามาใส่
มากระป๋องอันนั้นก็ข้างกุ้งเอากระป๋อง
กระชังใส่ปลานะครับ เอาละครับ
ร้อนอยู่หม้อร้อนอยู่
มันจะรอดนะ นายช่างของเราจะโชว์ฝีมือนะครับ
วันนี้
ลุงหนวดเป็นลูกมือครับ
ขอโชว์ฝีมือสักหน่อยครับวันนี้
เฮ้ นี่ครับ พริกแกงเครื่องแกงเราโขลกเองสดๆครับ มันร้อนๆแล้วครับ อยากให้ทุกคนได้มาอยู่ตรงนี้ครับกลิ่นหอมมากเลยครับทุกคนว้าว
มีคนจามแน่
หอมครับเครื่องแกงโขลกใหม่ๆครับ รู้จักลูกมือครับลุงหนวดครับจากพรานหาปลามาเป็น ลูกมือเชฟของ นายช่างนะครับ นี่เราก็จะเจียวเครื่องให้หอมๆหน่อยช่างหน่อย
ครับผม เดี๋ยวหอมๆก่อน
เจียวให้หอมครับ หอมเลยครับทุกคน อยากให้ทุกคนมายืนอยู่ข้างเตาครับ กลิ่นหอมมากๆเลยครับ
เก็บไปหมดอ่ะ นั่งอะไรครับ
หลังจากที่ พริกแกงหอมได้ที่นะครับ
ได้ที่แล้ว
นายช่างก็เอาปลาที่หั่นครับ ลงมาใส่ในหม้อครับทุกคนว้าว น่ากินเลยครับ ขนาดยังไม่ได้คนนะครับทุกคนกลิ่นหอมมากเลย อยากให้ทุกคนมายืนอยู่ <laughs> ตรงนี้นะหอมจริงๆนะ คนนิดหน่อยครับคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ คลุกเคล้าเครื่องให้เข้ากับปลานะครับทุกคนโอ้ย สุดยอด เครื่องถึงเนาะนายช่างเนาะ
ครับผม
เครื่องถึงมากครับ นี่ครับหน้าตาเชฟวันนี้ครับ
เดี๋ยวพักเล่นไปเป็นโมลูกันนะ
ปิดฝาไว้สักแป๊บนะครับ
ครับ ปิดฝาไว้สักครู่นะครับคนให้เข้ากัน
นะครับมันยำผมเดี๋ยวอะ
ระหว่างที่เราทิ้งไว้สักพักนะครับ
คนขวาก็เข้าปันจับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บผมก็ใส่น้ำครับเหมือนเอาอุบไปที่แกน
เรามาคน ให้มัน เดือดหน่อยๆให้เหมือนอุบก่อนนะครับ
จับแล้วใส่น้ำ
ให้เครื่องมันเข้าไปในปลาก่อนครับทุกคน โอ้
กลิ่นหอมเลย
ปันน้ำมันปันน้ำปลาออกไปปันน้ำมันจับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันจะแข็งแล้วนะ
เพราะว่าปลาซะแงะนี่เนื้อมันจะไม่เละครับทุกคน ตอนนี้ครับ เอาแบบยังไม่ใส่น้ำนะโอ้หอมหอมจนหิวครับตอนนี้
หิวข้าวเลย
น้ำมันก็ออกมาเองครับน้ำจากปลาครับ
ครับผม
ยังไม่ได้ใส่น้ำตอนนี้เราก็จะเติมน้ำลงไปครับ
นะไม่ใส่น้ำเราเติมน้ำครับ
โอ้ว้าวเมื่อกี้ยังไม่ได้เติมน้ำน้ำจากปลามันออกมาเองครับ
แค่นี้พอ
อันนี้เราก็ นี่ครับ นายช่างบอกน้ำประมาณเท่านี้แล้วก็ทิ้งไว้ให้เดือดเนาะนายช่างเนาะ
ยังไม่ได้ทำมันฮ้อน
ทิ้งให้เดือด
รออีกสักพักนะครับ
เดือดแล้วก็ ทำสุดท้ายรายการสุดท้ายก็คือใส่ใบยี่หร่ากับ
เต็มครับ ใบยี่หร่าครับ
ผักชีฝรั่ง
ผักชีฝรั่งครับ หอมนะใส่เลยครับผม
หมดเลยเนาะ
หมดเลย
หมดเลยครับ
ได้ครับ
หอมๆครับจะได้หอมๆครับ
เหมือนเอาแกงป่าเลย
ใบยี่หร่าแล้วก็ผักชีฝรั่งแล้วครับ แล้วก็คนๆก็เสิร์ฟขึ้นโต๊ะได้เลยครับทุกคน
โคตรหอมเลย
หอมเนาะ
หอม
น่ากินเลยครับทุกคน หิวข้าวเลยครับ เรียบร้อยเนาะนะช่าง
เรียบร้อยครับ
มีการเรียบร้อยครับตัวนี้ เดี๋ยวเสิร์ฟขึ้นโต๊ะได้เลยครับ
ไม่ได้ปูปลาปลาปูปลาใช่ไหมมันไม่วันกันละ
ครับหลัง จากทำเสร็จครับทุกคน ช่วยกันทำเสร็จครับ
วันนี้กว่าวันกันมาวันนี้กว่า
ช่วยกันหาช่วยกันทำเดี๋ยวก็นี้ก็ จะช่วยกันกินแล้วครับ นี
ช่วยกันหาช่วยกันกิน
่ นายช่างกำลังจะเสิร์ฟครับทุกคน อร่อยอร่อยครับ ไปครับไปชิมกันครับทุกคน นี่
ลุงหนวดลองชิม
มาแล้วครับ
ลุงหนวดยิบปูไว้มือดอมเลย
เอาละครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคน
สีสันน่ากินมากเลยครับผม
นี่นะครับ สุดยอดครับ เราจะให้ลุงหนวดเปิดครับ ค้นหาครับ นี
ลุงหนวดในหนวด่ยาวไหนจะ
ลุงหนวดครับ
ได้กินปูกินปลาโอ้เหนียวปึ๊ก เนื้ออย่างเหนียวนะครับผม
นี่ ให้เกียรติลุงหนวดค้นหาครับ เป็นคนกินครับ เป็นคนชิมเป็นคนแรกครับผม
ประเดิมก่อนนะครับประเดิมก่อน
มาแล้วครับ เอาแล้วครับ ลุงหนวดประเดิมนะครับ นี่
สุดยอดครับผม
เอาแล้วครับ
สุดยอดจริงๆครับ
ลุงหนวดบอกสุดยอดครับ เดี๋ยวนี้ก็ ท่านต่อไปครับ ให้เกียรตินายช่างครับ ชิมนะครับนายช่าง
ครับผม ไม่เผ็ดมากนะครับหอมใบยี่หร่าด้วย
เอาคำโตๆเลยนายช่างพูดลงๆกันนะ
คำโตๆเลยครับ
เนี่ยคำโตๆเลยทุกคน
นี่ครับทุกคนครับ
นะครับ เอาแล้ว
คาถาแตะหอมใบ่
นี
นั่นนี่นะเนื้อก็มีสับข้าวสับเยื่อง นะครับ
เป็นไงครับนายช่าง
สุดยอดเลยครับ
นี่ครับทุกคน
ที่ลอกเล่นแบบบันก้นเทาแสนซีอีก่อนได้อีกาเหมาะขนาดไหนก็ว่าเลยครับเมื่อกี้นะ
ช่ วยกันหาช่วยกันทำแล้วก็ช่วยกันกินครับทุกคน เดี๋ยวผมขออนุญาตกินบ้างนะครับทุกคน ชิมดูครับ เอาคำใหญ่ๆเลยก้อย
หมดเลยพูดอย่างนี้ละ
คำใหญ่ๆครับ
นี่ครับทุกคน
มีเบาหอมจำจำแค่เด็ด
หอมใบกลิ่นใบยี่หร่าครับ
อย่างคั่วไก่คั่วอะไรครับ
หอม เดี๋ยวขอชิมคำใหญ่ๆเลยครับ
โคไก่กวางก็ไหนเขาทะ ท่านี้เพชรดีรสหอมเบอร์ จัน
รสชาติกลมกล่อมครับ หอมกลิ่นใบยี่หร่าหรือว่าใบหอมจันทร์นะครับบ้านผมเรียกใบหอมจันทร์
ปลาไม่เละเลยนะครับปลามันเหนียว
เครื่องครบถึงครับสุดยอด ไม่ธรรมดาครับทุกคน อร่อยครับ หลังจากวันนี้ วันก่อนนะครับวันซืนลุงหนวดแล้วก็นายช่างได้ไปใส่เบ็ดไว้นะครับแล้ววันนี้ ผมก็ได้มีโอกาสพยายาม ปลากับลุงหนวดก็มีผลงาน มาฝากท่านผู้ชมอยู่2แต้มครับ แล้วก็ หลังจากช่วยกันหาเสร็จช่วยกันทำเสร็จตอนนี้ก็ช่วยกันกินเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคน วันนี้ผมลุงหนวดแล้วก็นายช่างจะล่ำลาทุกคนไปในบรรยากาศนี้ครับ เดี๋ยวเราเจอกัน EP หน้าครับ สวัสดีครับ